วันนี้ผมมีโอกาสได้เดินทางมาที่วัดพระญาตินะครับ วัดหลวงพ่อกลั่น และมีข่าวดีนะครับสำหรับใครที่อยากได้วัตถุมงคลไม่มีโอกาสได้เดินทางมาที่วัดพระญาตินะครับ อยากได้วัตถุมงคลแท้ๆจากวัดนะครับ วันนี้มี ไอ ดี ไลน์ นะครับของเจ้าหน้าที่วัดนะครับ จัดส่งถึงบ้านถึงที่นะครับ แท้ๆจากวัด ติดตามและรับชมไปด้วยกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้มีโอกาสได้เดินทางมาที่ วัดพระญาติการาม หรือที่เราเรียกกันว่าวัดพระญาตินะครับ เดิมเรียกวัดพบญาติเป็นวัดที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่ในตำบลไผ่ลิง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดพระญาติการามเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปเนื่องจากมีพระเกจิอาจารย์หลายองค์เช่น หลวงพ่อกลั่น หลวงพ่ออั้น หลวงพ่อเภานะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีให้ เอฟ ซี ได้รับทราบนะครับ คือ ผมมี ไอ ดี ไลน์ ของเจ้าหน้าที่วัดนะครับ และก็ได้สอบถามแล้วนะครับ ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าจัดส่งถึงที่นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ เพราะว่า เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆ ไม่มีโอกาสได้เดินทางมาที่วัดพระญาติ ก็จะมีโอกาสได้เช่าบูชา วัตถุมงคลแท้ๆจากทางวัดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลง ไอ ดี ไลน์ ของเจ้าหน้าที่วัดให้นะครับ หลวงพ่อกลั่นธรรมโชติท่านเกิดเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบนะครับ ตรงกับปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ตำบลอรัญญิก อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี หลวงพ่อกลั่นท่านได้อุปสมบทณวัด โลกะยะสุธาสาราปูน โดยมีพระยานไตรโรคสะอาดนะครับ ต่อมาเป็นพระธรรมราชานุวัตรอาจ เจ้าคณะใหญ่อยุธยา เป็นพระอุปัชฌายะ พระครูกุศลธรรมธาดา วัดขุนยวน วัดพรหมนิวาสนะครับ กับพระอธิการชื่นวัดพระญาติ เป็นคู่สวด ได้ฉายาว่าธรรมโชติ แปลว่าเป็นผู้สว่างในทางธรรม วัดพระญาติการามนะครับ ขอเชิญร่วมทำบุญสร้างโบสถ์และก็บูชาวัตถุมงคลต่างๆ ที่ โบราณคณิสสร หลวงพ่อเฉลิมนะครับ ได้อธิษฐานจิตจัดสร้างเองระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ เป็นที่ระลึกในการสมทบทุนสร้างอุโบสถ วัดพระญาติได้ที่กุฏิเจ้าวาดได้ทุกวันนะครับ นี่ครับ หัวเข็มขัดพญาบัลลือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ ปีหกสาม แล้วก็มีรูปพระอาจารย์ปีนะครับ ห้าร้อยนะครับ นี่พร้อมกรอบเลยนะครับ หลวงพ่อกลั่นร้อยห้าสิบ หลวงพ่อเฉลิมนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อเฉลิมนี่ก็ร้อยห้าสิบนะครับ กรอบนี้หลวงพ่ออั้นนะครับ เสาห้ามหาลาภสองเจ็ด มีนาคม สองห้าสามหกนะครับ หนึ่งพันนะครับ นี้สามร้อยแล้วครับ สามร้อยก็มีหลวงพ่อกลั่น หลวงพ่ออั้น หลวงพ่อเภา หลวงพ่อเฉลิมนะครับ นี่รูปหลวงพ่ออั้นนี่ห้าร้อยนะครับ เสื้อสามร้อยห้าสิบ มีสีผึ้ง ปีห้าแปดนะครับ ก็หนึ่งร้อยนะครับ ด้านเมตตานะครับนี่สีผึ้ง มีแผ่นยันนะครับ พร้อมกรอบนะครับนี่ห้าร้อย นี่ก็ห้าร้อย ห้าร้อย เป็น พระแม่โพธิ์ศพนะครับ กรอบรูปนะครับนี่ พร้อมยันนะครับสามร้อยนะครับ ก็มีหลวงพ่อกลั่น หลวงพ่ออั้น แล้วก็หลวงพ่อเฉลิมนะครับ ราคาเท่ากันนะครับสามร้อย นี่สีผึ้งหัวใจยอดศิลป์นะครับตำรับหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับ นี่ที่เพื่อนๆเห็นนี่ครับหนึ่งร้อยนะครับ มีเสื้อยันนะครับ เสื้อยันนี้พันห้านะครับ เสื้อยัน แล้วก็แผ่นยัน สามร้อยนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเฉลิมก็สามร้อยนะครับ เป็นหนังสือประวัติ วัตถุมงคลหลวงพ่อกันนะครับ นี่เจ็ดร้อยนะครับ ได้เหรียญด้วยหนึ่งเหรียญ เป็นสติกเกอร์นะครับติดมอเตอร์ไซค์นะครับนี่ยี่สิบ เป็นรูปก็ห้าสิบบาทนะครับ มีหลวงพ่อกัน หลวงพ่อเฉลิมหลวง สติกเกอร์นี่ยี่สิบบาท ก็ตั้งหน้ารถนะครับตั้งหน้ารถ หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับโอ้นี่หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับ ใบโพนี่สองร้อยเก้าสิบเก้านี่ห้อยหน้ารถหน้าลานได้นะครับ ร้อยเก้าสิบเก้า อ๋อร้อยห้าเก้า ก็มีรูปนะครับมีรูป ส่วนด้านนี้เป็นแหวนนะครับแหวนพิรอดนี่หนึ่งพันนะครับ แหวนพิรอดมีกำไลแขนนะครับสองพัน ตะกรุดสองพัน ตะกรุดดอกใหญ่หนึ่งหมื่นนะครับนี่ แล้วก็มีเลสหลวงพ่อกันนะครับ ราคา สามพันห้าร้อย แล้วก็ สามพัน นะครับ มี แหวนนะครับทองแดงลงยานี่หกร้อย เนื้อเงิน สองพันห้าร้อย ตะกรุดชาตรี หนึ่งพัน นะครับ ด้านหลังก็ หนึ่งพัน นะครับนี่ เป็นรูปหลวงพ่อกลั่นนะครับแล้วก็ หลวงพ่อเฉลิม หลวงพ่ออั้นอย่างนี้ครับ สองร้อยนะครับ นี่เป็นเหรียญรุ่นต่างๆนะครับก็มีห้าร้อย หกร้อย สองพันห้าร้อยนะครับ ขุนแผนก็มีนะครับสามร้อยนะครับ มีราคาตั้งแต่สี่ร้อย สามร้อยนะครับ นี่รูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อกัน แปดร้อยแล้วก็เก้าร้อยนะครับ ส่วนตะกรุดนี่มีหลายแบบนะทุกคนมีตะกรุด เที่ยง นี่ก็หนึ่งพันนะครับดอกละพัน นี่ก็หนึ่งพันนะ มหาจักรมหาบุรุษ นี่ ดอกละพัน มีหลายอย่างนะครับทุกคนมีเยอะมาก นี่นี่สองร้อยนะครับ เป็นอะไรนี่ขุนแผนหรือเปล่า นี่กรอบรูปนะครับ สองร้อยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เพื่อนๆต่างจังหวัดนะครับ ที่ไม่มีโอกาสได้เดินทางมา ก็แอดไลน์นะครับแอดไลน์แล้วก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับว่าชอบวัตถุมงคล แบบไหนนะครับรุ่นไหนพูดคุยกัน วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ